เพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์วิษณุเครืองามซึ่งได้ร่วมพูดคุยกับรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ถกกันหลังครม.เนี่ย อาจารย์วิษณุก็บอกว่ารัฐมนตรีจะต้องได้เสียง ไม่น้อยกว่าสองร้อยสามสิบเก้า นะครับเมื่อดูจากเสียงในสภาที่มีอยู่ถ้าได้สองร้อยสามสิบเก้าแปลว่าผ่านไปต่อได้ แต่ว่าถ้าไม่ได้สองร้อยสามสิบเก้า นะครับก็จะตกเก้าอี้รัฐมนตรีได้ แต่ทั้งหมดสองร้อยแปดของฝ่ายค้าน นะครับ การอภิปรายหรือการลงมติที่ผ่านมาก็ทำให้เราได้เห็นแล้วนะครับว่าฝ่ายค้านไม่ได้มีสองร้อยแปด เพราะว่าในพรรคเพื่อไทยในพรรคก้าวไกลก็ไปสนับสนุนพรรคร่วมรัฐบาลอย่างภูมิใจไทยอยู่จำนวนหนึ่งไม่น้อยกว่า สิบห้า สิบหก คน เพราะฉะนั้นเสียงตรงนี้ฝ่ายค้านจะมีแค่ร้อยกว่าคนเท่านั้นเองนะครับไม่ถึงสองร้อยแปด จะไปเอาชนะเสียงพรรคร่วมรัฐบาลคงยาก แต่ว่าฝ่ายค้านก็ไปคาดหวังว่ากลุ่มพรรคเล็กอะครับพรรคละคนเนี่ยพรรคละคนสองคนเนี่ย ที่มีอยู่ สิบห้า สิบหก เสียงเนี่ย อันนี้จะจะหันมาเทคะแนนให้กับกับใคร กับฝ่ายค้านซึ่งก็เรื่องยากครับคุณหมอชลน่านพูดเมื่อสักครู่นี้ที่เล่าให้ฟังก็ยังมองว่าเรื่องกล้วยกันอยู่เลยการพูดเรื่องกล้วยก็คือกล่าวหาสสพรรคเล็กนั่นเอง นะครับ แล้วก็พรรคเศรษฐกิจไทยของร้อยเอกธรรมนัสจะเรียกว่าลูกผีลูกคนว่าจะออกยังไงเนี่ยนะ ไปรับปากกับลุงป้อมไว้อย่างไรในวันที่พาลูกพรรคเข้าไปเนี่ยอันนี้ก็ต้องดูท่าทีเพราะว่าเขาบอกว่าฟังต้องการฟังการอภิปรายเหมือนกันแต่วันนี้เขาบอกว่าเขาเป็นฝ่ายค้านแล้วที่ผ่านมาไม่ชัดทำให้แพ้เลือกตั้งที่ลำปางวันนี้เขาชัดแล้วว่าเขาเป็นฝ่ายค้าน แต่ว่าก็ยังไม่ชัดว่าจะไปร่วมอภิปรายกับ พรรคร่วมฝ่ายค้านหรือไม่นะครับเพราะว่ายังไม่ได้มีการพูดคุยหรือว่าส่งสัญญาณอะไรไปตามที่คุณหมอชลน่านได้พูดไว้ในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ก็คือเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจดู ข้อกล่าวหาของฝ่ายค้านจะเป็นราคาคุยหรือว่ามีราคาที่จะทำให้รัฐบาลเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ในขณะเดียวกันฝ่ายค้านกะล็อกเป้าถล่มนายกรัฐมนตรีหรือจะโดนสวนกลับเพราะว่า นายกรัฐมนตรีหลายครั้งที่ผ่านมาก็สวนกลับเกือบจะทุกเม็ดเหมือนกันนะครับติดตามดูครับประเด็นทางการเมืองในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปใครจะถล่มใครกันแน่นะครับ